สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Gam by Senseki Channel นะครับผม และใน mission ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการทำปุ่ม Shortcut Restart ครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าการ Restart นั้นปกติคุณก็ไปที่ปุ่ม Start ของคุณ แล้วก็ไปที่ไอคอนหรือสัญลักษณ์ที่พูดถึงการปิดเครื่อง จากนั้นก็เลือก Restart นะครับผม อันนี้คือวิธีปกติ แต่ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือจะสร้าง Shortcut Restart เอาไว้ที่หน้าจอนะครับผมพร้อมกับทำคีย์ลัดที่คีย์บอร์ดนะครับผมทำให้เราสามารถกดคีย์บอร์ดแล้วใส่คำสั่งนี้ หรือรันคำสั่งที่ได้ทันทีนะครับผมมันทำให้มันเร็วขึ้นนะครับผมนะจะเร็วขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้อันนี้สำหรับผมอะเร็วขึ้น แต่สำหรับคนอื่นอาจจะยุ่งยากขึ้นแทนนะให้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการทำนะครับผมเริ่มแรกนั้นไม่ได้ยากเลยนะครับผมเพียงแค่คุณไปที่ช่องว่างๆที่หน้าจอของคุณตรงไหนก็ได้นะครับ ขอให้ไปที่ว่างก่อนคลิกขวานะครับผมจากนั้นไปที่ new นะครับผมหลังจากที่คุณนำเมาส์มาที่ new จากนั้นให้ต่อที่คำว่า shortcut ครับผมเพื่อที่จะ create shortcut นั่นเอง หลังจากได้หน้า wizard ของการ create shortcut ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่โค้ดนะครับผมซึ่งโค้ดหรือชุดคำสั่งนะครับผมเป็นชุดคำสั่งสำเร็จรูปเลยนะครับ ผมจะนำไปไว้ใต้ description นะครับผมคุณแค่เพียงแค่ copy จากนั้นนำมาวางที่หน้า wizard ของ create shortcut แบบที่ผมวางเลยนะครับผมจากนั้นกด next ครับ จากนั้นชื่อตรงนี้นะครับผมให้คุณเปลี่ยนเป็น restart นะครับ เพราะว่าผมแนะนำสร้างปุ่ม shortcut restart ถ้าคุณเขียน shutdown แล้วไปคลิก shutdown แล้วมา restart มันจะไม่ใช่ shutdown ก็ไม่ใช่ shutdown เพราะมันไป restart โอเคเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่าพางงอ่าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกครับผมก็คือเปลี่ยนคำว่าเป็น restart นะครับผมแค่นั้นเอง finish อ่าจากนั้นคุณก็จะได้ shortcut restart ขึ้นมาแล้วครับผมถ้าเกิดคุณไปคลิกตอนนี้มันจะ restart ทันทีนะครับ แต่ว่าเราจะไปสร้างเพิ่มก่อนแรกนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดไอคอนก่อนนะครับผมชุดไอคอนก็คลิกขวานะครับผมจากนั้นเลือกที่ property จากนั้นจะเจอคำว่า change icon อยู่ให้คุณเลือก change icon จากนั้นก็จะมีคำสั่ง error ขึ้นมาปล่อยไปเลยครับ อย่าไปใส่ใจ จากตรงนี้ก็หาเลือกสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณเข้าใจว่ามันเป็น restart เครื่อง ผมขอเลือกสัญลักษณ์ที่เป็นรูปวนๆแล้วกันเนาะถามมันจะเข้าใจจริงไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมโดยส่วนตัวนะ ก็สวยดี แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไร คราวนี้เรามาต่อกันเลย อย่าเพิ่งปิดหน้า property ของ shortcut ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าเราจะสร้าง shortcut หรือ short key กันเองนะครับผม นั่นก็คือ short shortcut key นะครับทนโทษเลยเห็นอยู่เนาะ เมื่อคุณเอามาไปคลิกปุ๊บ จากนั้น คุณคุณก็ลองกด Control นะครับผม Alternate คือชุดคำสั่งเนี่ยจะล็อกอยู่ที่ Control Alternate ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปบวกกับอะไรต่อนะครับผมสมมติผมจะ Control Alternate แล้วก็ Z แล้วกัน เพื่อที่จะให้มันอ่า Restart ถ้าเกิดผมต้องการ Restart เครื่องแบบไม่ต้องกดอะไรเลยให้ผมกด Control Alternate แล้วกด Z นะครับผมมันอยู่ใกล้ๆกันนะอ่าใกล้ๆอย่างนี้กัน คือตรงนี้ไม่ต้องกด Control Alternate นะครับผมคุณแค่กดต้องการที่จะให้มันผสมกับคีย์ไหนเท่านั้นเอง แต่ว่า Control กับ Alternate เป็นคีย์เฉพาะนะครับผมเพื่อเรียกใช้ชุดคำสั่งนี้ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้กดปุ๊บแล้วก็จะผสมกับตัวไหนใช้กับชุดคำสั่งนั้นนะครับ ได้ทุก shortcut นะครับผมตรงนี้อะไรก็ตามที่เป็น shortcut คุณสามารถที่จะทำให้มันมีชุดคำสั่งลัดได้แบบที่ผมทำอยู่นะครับผมโอเค เมื่อตอนนี้เสร็จแล้วผมก็กด apply แล้วกดโอเคหวังว่าคุณจะเข้าใจนะที่ผมอธิบาย <laughs> ครับผม ต่อไปก็มันก็เสร็จแล้วล่ะครับผม ใน mission ในวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดผมพบทิปหรือเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ในช่องนี้เช่นเดิมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนลาไปก็ต้องลองนะครับ ก็คือกด Control Alternate แล้วก็ตัว Z เรียบร้อยครับผม Restart แล้วเห็นนะครับว่ามันทำงานได้จริง บ๊ายบาย